คุณต้องทำให้ตัวเองเป็น specialist ด้านใดด้านหนึ่งนะ คุณจะยิ่งสร้างรายได้ให้ตัวเองได้มากขึ้นเลย คุณทำอะไรอยู่ตอนนี้คุณรักชอบมันไหม ถ้ารักชอบมันนะ คุณลุยเลย เหมือนอย่างครูอะที่ครูทำจัดซื้อ แต่ก่อนครูไม่ได้ชอบจัดซื้อนะ มันจับพลัดจับผลูมาทำจัดซื้อ เอาวะครูก็คิดมันต้องมีอะไร ที่มันดีๆ รอครูอยู่แน่เลย เอาวะไอ้จัดซื้อก็จัดซื้อ ครูก็เลยเรียน ครูก็เลยหาเข้าคอร์ส ครูก็เลยตั้งใจ เฮ้ย เอาวะงานนี้แหละ ครูจะเอามันเป็น specialist ของครู แล้วครูก็ได้ทำแบบ specialist จริงๆ ไต่เต้าจากลูกน้องมาเป็นหัวหน้ามาเป็น assist มาเป็น manager มาเป็นเจ้าของบริษัท มันก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆ มาจากการที่ครูคิดว่าครูจะเป็น specialist อะไรบางอย่าง เฮ้ย เอาวะเรื่องนี้แหละ ดังนั้นย้อนมาที่คุณ ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ ขอให้เป็น specialist ในด้านนั้น ถ้าคุณยังไม่ชอบ ลองดูซิอันไหนที่คุณชอบ คุณก็ลองเอาเรื่องนั้นมาทำ คุณอาจจะทำงานประจำอยู่ตอนนี้ ครูไม่มีเวลาไปทำงาน คุณหาเวลาสัก 5 นาที 10 นาที ทำในสิ่งที่คุณชอบที่คุณรัก อย่างเช่น เฮ้ย คุณชอบการตัดต่อ คุณชอบการทำการตลาด คุณชอบอะไรอ่ะ คุณก็ลองเอาเรื่องนั้นมาฝึกฝนสัก 5 นาที 10 นาทีทุกวัน มันจะทำให้คุณเก่งขึ้น ครูการันตีมันทำให้คุณเก่งขึ้น แล้วยิ่งงานที่คุณชอบนะ ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนมันได้ เอาวะ อันนี้แหละ ฉันเอา ฉันจะมุ่งมันซิ เหมือนอย่างที่ครูมุ่งมัน เฮ้ย คุณเป็นได้ คุณทำหน้าที่อะไรอยู่ตอนนี้ ต่อให้คุณเป็นระดับน้องๆ คุณก็มุ่งสู่ top ของมันได้ เฮ้ย คุณทำหน้าที่จัดซื้อ โอ้โห มันรู้สึกเบื่อเหลือเกิน ลองเปลี่ยนสิ โอเค ฉันจะเอาอันเนี้ยเป็นสนาม แต่ที่ฉันอยากได้ตอนเนี้ย ฉันอยากได้ตำแหน่ง จริงๆจัดซื้อไม่อยากทำหรอก ฉันอยากได้ตำแหน่ง เพื่อที่ฉันจะได้เงินเดือนสูงๆ ก็ได้นะ มันก็ได้นะ แบบเนี้ย มันก็ทำให้คุณมีแรงหนุนได้ แต่ครูจะบอกคุณว่าอะไรที่คุณทำแล้วคุณเป็น specialist มันจะเป็นที่ต้องการของผู้คน เพราะเขาจะมองว่าคุณช่วยเขาได้ หลายคนหลายบริษัทหลายที่เขาจะมองว่าคนนี้ช่วยเขาได้ คนนี้น่าไปเอาความรู้ด้วย เพราะเขาเก่ง คุณต้องเป็น specialist ในสิ่งที่คุณทำ คุณใช้เวลาอยู่แล้วเนาะ เวลาใช้เหมือนกันตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะทำแค่ เป็นคนธรรมดา หรือเป็นคนพิเศษ เป็น specialist ก็ใช้เวลาเหมือนกัน ดังนั้นก็เป็น specialist สิ ตอนนี้อยู่ที่ใจคุณแล้วนะว่าคุณจะเอาหรือไม่เอา คุณจะออกจาก comfort zone นั้นไหม คุณจะมาอยู่โซนที่มันต้องใช้ความเพียรต้องใช้แรงกายแรงใจมากขึ้นไหม แต่ผลตอบแทนมันให้คุณแน่นอน คุณทำอะไรไปไม่สูญเปล่า มันย้อนกลับมาให้คุณแน่นอน ครูขอให้คุณเรียนรู้ ครูบอกคุณเสมอ เพราะ มันก็คุ้มค่าเนาะที่เราได้เรียนรู้ มันได้ความเติบโตแก่เราด้วย แล้วแถมมันมีเม็ดเงินเข้ามาหาเราด้วย มันทำให้เราส่องแสงเป็นแสงสว่างให้ผู้คนได้ด้วย ครูขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่า และก็เรียนรู้ ขอให้คุณโชคดีจากใจ Kruthanya ค่ะ